สวัสดีครับ วันนี้พ่อหมอหมาขาว หมอดูน้องใหม่แห่งดวงดี จะมาทำนายดวงเป็นครั้งแรกกันนะครับ เรามาดูดวงกันดีกว่าครับห้าราศีบุญก้อนใหญ่หล่นทับ แถมจะมีลาภลอยเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวอีกด้วย จะเป็นราศีอะไรกัน ถ้าพร้อมแล้ว ตามไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ราศีที่หนึ่งนะครับ ราศีมังกร ในช่วงนี้ดวงคุณมหาโชค มหาลาภ เพราะดวงการเงินของคุณโดดเด่นมากเป็นพิเศษ เงินทองไหลมาเทมา คุณจะสามารถหาเงินได้เยอะมาก รายรับจะเข้ามาเยอะมากขึ้น หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะครับ ราศีที่สองนะครับ ราศีเมษ ดวงด้านโชคลาภของคุณพุ่งแรงมาก คุณมีเกณฑ์จะได้ลาภลอยแบบไม่ทันตั้งตัว หรือจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับหากคิดจะลงมือทำอะไร ก็จะมีแต่ความสำเร็จ ช่วงนี้ดวงของคุณจะดูดซับรับโชคไม่หยุดเลย ราศีที่สามนะครับ ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ จะมีเกณฑ์ได้ของใหญ่ แถมโชคลาภจะหล่นทับ คิดเงินก็ได้เงินนะครับ คิดทองก็ได้ทอง บ้าน รถ ที่ดิน หากคุณคิดที่จะอยากได้อะไร ก็จะสมหวังดั่งใจนึกนะครับ มากันที่ราศีที่สี่นะครับ ราศีมิถุน ดวงเศรษฐีกำลังจะมาชีวิตของคุณต่อจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงิน การงานจะคล่องตัว ส่งผลให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงมากครับ แถมมีเกณฑ์จะได้ลาภลอยเล็กๆน้อยๆ จากการเสี่ยงโชคอีกด้วย ราศีสุดท้ายนะครับ ราศีกรกฎ ช่วงนี้คุณมีโอกาสจะรวยแบบไม่คาดฝัน สิ่งที่คุณจะลงทุนไว้ ส่งผลกำไรในช่วงนี้อย่างมาก เงินทองจะเข้ามาเยอะขึ้น หากทำธุรกิจ ธุรกิจก็จะมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดกันเลยนะครับ ก็ขอให้ห้าราศีนี้โชคดีตลอดไปกันเลยนะครับ ยังไงก็ฝากพ่อหมอหมาขาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของบรรดาแม่ยกแห่งดวงดีกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเพจดวงดีทุกๆช่องทางกันเลยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นการทำนายดวงอะไร อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ บ๊ายบายครับ